ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้านะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการนมัสการการถวายเกียรติคุณพระองค์ในวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พี่น้องทุกคนที่เราได้นมัสการและให้พระเจ้าที่จะอวยพรชีวิตของเราที่จะ เกิดผลเกิดพรที่เราจะเป็นพระพรให้กับผู้อื่นนะคะ ความรักของพระองค์ยิ่งใหญ่มากมาย สุดที่เราจะพูดออกมาได้นะคะ ก็ขอพระเจ้าเมตตาให้เราที่จะมีความเชื่อในพระองค์ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ถ้าพระองค์ อยู่ในเรา เราจะทำ ยังไงก็ จำเริญขึ้นนะคะ พี่น้องก็วันนี้เราจะมาแบ่งปันพระพรที่มาจากพระองค์ขอพระเจ้าเมตตานะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับ การ ที่เราได้มาสามัคคีธรรมในการวันนี้นะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะที่วันนี้เราได้อยู่ พร้อมหน้าพร้อมตากันเกือบหมดทุกคนนะคะในวันนี้ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะ ขอบคุณพระเจ้าได้ทุกกรณีนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ ทุกกิจกรรม ทุกอย่างที่เราข้าพเจ้ากับคุณพ่อประสิทธิ์ได้ไปร่วมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงาน สถาปนาอาจารย์โบสถ์บ้านคลานนะคะผมก็ได้เป็นศาสตราจารย์แล้วก็ขอบคุณสำหรับการอธิษฐานทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ในวันนี้ก็ขอพระเจ้าเมตตาให้เราที่จะขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับพระพรวันนี้ก็ มีจอแล้วนะคะ ก็เชิญนะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ เชิญค่ะ ขอบคุณคนกรุงเทพนะคะ ที่วันนี้จะมาแบ่งปันพระพรให้กับพระเจ้าของเรานะคะ ขอพระเจ้าเมตตานะคะ
ก็สวัสดีพี่น้องเนาะไปนานเนาะ ก็ขอบคุณพระเจ้า ข้าพเจ้าไปอยู่ก็ไม่ได้ไปโบสถ์นะพี่น้องไม่ได้ไปโบสถ์แต่ว่าข้าพเจ้าก็ดูอาจารย์ ก็เข้ากับโบสถ์วังน้อย อาจารย์จะไลฟ์สดเราก็เข้าร่วม ก็มีอยู่วันหนึ่งข้าพเจ้าก็ นึกว่าเป็นวันอาทิตย์ที่ไหนนะมันเป็นวันเสาร์ข้าพเจ้าก็ ส่งข้อความไปบอกอาจารย์วันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดเหรอทำไม อันหนูรออยู่นะพักเดียวอาจารย์บอกว่ารอพรุ่งนี้วันนี้วันเสาร์ขอบคุณพระเจ้าลืมข่าว ก็ อยู่ก็ไม่ได้ไปไหนหรอกพี่น้องเขาก็พาอยู่แต่ในห้อง ก็เขาไปทำงานกันก็อยู่กันเต้ๆอยู่แต่ในห้องแล้วก็ไปเล่นแอร์เขาจน ค่าแอร์ค่าน้ำค่าไฟก็เดือนนั้น 5,700 ขอบคุณพระเจ้า ก็อยากให้ไปอีกไหมเนี่ย <laughs> ขอบคุณพระเจ้าเนาะก็เขาก็พาไปแต่ สงกรานต์เขาก็พาไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่อยู่แต่เขาก็จะบ่นเวลาเขากินอะไรเขาบอกอยากให้พ่อไปกินด้วย คิดถึงแต่พ่อเวลาโทรมาพ่อก็ไม่เคยรับสายเขาก็ปลอบใจตัวเองเฮ้ยตอนนี้แสดงว่าพ่อ ไปสุมไฟไล่ยุงให้งัวเขาบอกบางที 2 ทุ่มโทรมาแสดงว่าพ่อไม่อยู่แสดงว่าพ่อหลับ เพิ่นก็ปลอบใจแต่ของเพิ่นนั่นแหละแต่โทรมาคือไม่เคยรับสายเลยก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะ ก็อยู่ที่นู่นก็ ไปนู่นไปนี่เขาก็ไปแต่วันหยุดนั่นแหละเขาก็พาไปแล้วก็ที่ ไปสงกรานต์น่ะเขาพาไปชะอำบอก ไปพูลวิลล่า ไปพูลวิลล่าเขาก็เช่าบ้านเช่าพูลวิลล่าไว้หลังหนึ่ง ก็5 คนที่อยู่ที่นี่ก็5 คนแล้วก็ที่พระราม2น่ะ ไปหมดไปยกแก๊งท่านเนี่ยแต่ครอบครัวของข้าพเจ้าน่ะเขาก็ไปแค่โรงงานกลับไปโรงงานแล้วก็กลับแต่ฝั่งโน้นน่ะเขาทำงานย้ายเครื่องจักรเนาะเขาก็ไปทั่วสารทิศที่เขาไปน่ะ ใครจ้างเขาก็ไปใครจ้างเขาก็ไปพอกลับมาฝั่งโน้นไข้ก่อนไข้หมดทุกคนเลย เราก็ไล่มาเรื่อยๆมาข้าพเจ้าที่หลังเพื่อนวันนั้นเขาเก็บข้าวเก็บของขึ้นรถข้าพเจ้าไม่ไหวเลยไม่ไหว แบบเอาใครไม่ได้แล้วคือนอนคอพับคอเหวี่ยงอยู่นั่นแหละก็ขอยาเขากินก็ให้ยากินก็ ไข้มากับรถ ไข้นานนะพี่น้องไม่ทำไมมันไข้นานจังไข้จน อาทิตย์ที่แล้วก็ไม่ได้มาอีก มันไม่หายสักทีแล้วก็เจ็บคอมากเลยเจ็บแบบกลืนน้ำลายอย่างแบบเหมือนมีดบาดคอเลยก็ขอบคุณพระเจ้าอาจารย์ชายว่าสงสัยเป็นโควิดแล้วแหละ ที่พูดมาน่ะน่าจะใช่ก็ขอบคุณพระเจ้าตอนนี้ก็โอเคแล้วหายแล้วก็ได้มาแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับพี่ประสงค์นะคะที่ได้กลับมาสู่นิเวศของพระเจ้ามาร่วมรับใช้ด้วยกันนะคะก็พระเจ้าเมตตา เชิญค่ะขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับพี่ใหญ่อีกคนหนึ่งนะคะค่ะ
เล็กค่ะ <laughs> ข้าพเจ้าเป็นพี่เล็กค่ะ ขอบคุณพระเจ้า วันนี้ข้าพเจ้าขออนุญาตมาแบ่งปันแทนคุณใหม่บ้านแสนเนาะ ขอบคุณพระเจ้าที่คุณใหม่ได้มีโอกาสมานมัสการพระเจ้าวันนี้คุณใหม่ก็นำไอศครีมค่ะ มาในรถซาเล้งนะคะ พี่น้องเริ่มหมดแล้วทุกคนสามารถไปรับประทานได้ตักเองนะคะ ไม่มีพนักงานเสริมนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรคุณใหม่ด้วยค่ะปรบมือให้กับคุณใหม่ด้วยค่ะ ขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณนะคะสำหรับพระพรที่มาถวายเกียรติแก่พระเจ้าของเรานะคะก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่ไหมที่จะ เจริญขึ้นในทางของพระเจ้าและทางการทำมาหากินนะของพระเจ้าอวยพรพี่ไหมนะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับการรับใช้ทุกอย่างในวันนี้เพื่อถวายเกียรติแก่พระเจ้านะคะเพราะว่าขอบคุณสำหรับข้าพเจ้ารู้สึกว่า ข้าพเจ้ามีความสุขนะคะเมื่อคืนข้าพเจ้า นอนไม่หลับนะคะตื่นตีสอง ยางไม่ได้กรีดนะคะ ไม่รู้จะทำอะไรก็นั่งอ่านพระคัมภีร์อยู่นั่นแหละนั่งอ่านจนตีสามก็ไปปลุกพี่พ่อประสิทธิ์ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับพระเจ้าที่สอนให้เรารู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้ารู้จักว่า เราจะแสวงหาพระเจ้ายังไงให้พระเจ้าที่จะเมตตาเรานะขอบคุณสำหรับพระคุณความรักของพระเจ้านะคะวันนั้นก็ได้ไปอธิษฐานนะคะพระเจ้าก็งอมเลยนะพี่น้องอุ้ยนั่งอธิษฐานตั้งแต่ทุ่มหนึ่งจนถึงเกือบ6 ทุ่มนะพี่น้องข้าพเจ้าแบบ เมื่อวานก็แบบนอนไม่หลับบางทีมาหลับอาทีเดียวคือไม่สบายเลยปวดหัวเลยนะพี่น้องนั่งอธิษฐานโอ้ยขอบคุณพระเจ้า <laughs> โอ้พระเจ้าทำไมให้นั่งนานแบบนี้ก็อธิษฐานก็แบบโอ้ยอธิษฐานทุ่มหนึ่งถึง6 ทุ่มไม่ใช่น้อยๆนะคะก็ขอบคุณสำหรับคริสตจักรกันทรลักษ์นะคะที่นำพี่น้องในกลุ่มโซนกันทรลักษ์นะคะไม่ว่าจะเป็นกระแชงก็ได้ร่วมนะคะก็โดยพี่บังนะคะก็ไปร่วมกันนะคะก็ขอพระเจ้า เมตตาที่เราจะอวยพรสำหรับครอบครัวข้าพเจ้านะคะก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าจัดสรรจัดเตรียมเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าจะเข้ากลุ่มกับลูกชายของข้าพเจ้า2 คนนะคะขอบคุณพระเจ้านะคะที่ทรง ให้เราได้เข้ากลุ่มนมัสการแบ่งปันพระพรกันนะก็ขอพระเจ้าเมตตาหลังจากสงกรานต์เนี่ย พี่ชายออฟเขาก็กลับใจใหม่นะคะเขาเชื่อแล้วเขา รู้ เขาที่เขาเชื่อในพระเจ้าของเราเนี่ยเขาเชื่อแต่ก่อนเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ย เหมือนคนอยู่ในความมืดไม่ได้มาจากความสว่างของพระเจ้าพี่น้องไปกินข้าวที่บ้านเขาก็ไม่สนใจเขาแบบ เขาลือเขาแบบเขาทำตัวแบบไม่ดีแบบนี้เขาบอกเดี๋ยวนี้เขากลับมาสู่ในพระคุณความรักของพระเจ้าด้วยคำอธิษฐานวิงวอนของพ่อแม่นะคะให้เราที่จะเป็นแบบอย่างให้กับลูกของเราเพื่อการอัศจรรย์พระเจ้าทำนะพี่น้องถึงจะเกิดผลถ้าสติปัญญาของเราไม่ได้นะคะทำไม่ได้เลยนอกจากพระเจ้าเท่านั้นข้าพเจ้าได้ยิน อาจารย์ชายพูดกับเสลาวันอาทิตย์ก่อนนะคะอาจารย์ชายพูดกับเสลาว่าเสลา ถ้าหนูเชื่อฟังป๋านะ เนี่ยป๋าจะให้หนูกินสิ่งหนึ่งนะสีดำๆถ้าหนูเชื่อฟังเป็นเด็กดีนะ ป๋าจะให้หนูเหมือนพระเยซูนะคะเหมือนพ่อของเราถ้าเรามีความเชื่อฟัง เราขอสิ่งใดไปพระเจ้าจะไม่ขัดเราเลยนะคะพระเจ้าจะเทลงมาให้เราเลยนะคะให้เรามีความเชื่อฟังมีความยำเกรงในพระเจ้าและถ่อม ใจของเราลงนะคะข้าพเจ้า เหมือนลูกที่เชื่อฟังพ่อแม่พ่อแม่ก็เต็มใจที่จะอวยพรให้นะคะพี่น้องข้าพเจ้า ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าที่จะเปลี่ยนแปลงครอบครัวของข้าพเจ้าที่จะได้รับใช้ให้มากกว่านี้นะคะก็ขอพระเจ้าเมตตาให้เราที่จะรับใช้ด้วยสุดจิตสุดใจของเราขอบคุณพระเจ้านะคะมีอีกไหมคะเชิญแม่ค่ะ
คุณพระเจ้า พระเจ้าอวยพรมาถวายเกียรติพระเจ้าถวายพระองค์ มันให้คอนมันไอ ทุกวันไม่ได้นอน ทั้งคืนนอนทั้งคืนค่ะ เลยให้มาถวายเกียรติพระเจ้าถวายเกียรติพระองค์ พระองค์รักษาพระองค์ดูแล ให้ด้วย โรคนี่โรค ให้ร้อนร้อนให้เหี่ยวก็ร้อน นอนก็ร้อนกินอะไรอะไรกินไม่ได้ ร้อน กินได้ที่ข้าว ข้าวกินกับข้าวที่นอก กินกับผักกับ กินกับที่ให้มันร้อน กินให้ แกงอันนี้แกงหน่อไม้ไม่ได้ มันร้อนโต ร้อนหมดทั้งโตเลย มีโรคเบาหวานไต โรคอันนี้โรคให้ความดันด้วย อธิษฐานให้ด้วยให้คุณอาจารย์
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าค่ะแต่พระเจ้าพระบิดาเจ้าวันนี้ลูกทอมใจลงขอการรักษาที่มาจากพระองค์ขอพระเจ้าเมตตาคุณแม่สวัสดิ์ที่มีความเจ็บป่วยในร่างกายไม่ว่าจะเป็นความหวังเบาหวานโรคต่างๆที่อยู่ในร่างกายขอพระเจ้าเมตตาที่จะรักษาขอพระคุณความรักของพระองค์ที่จะเป็นแพทย์เป็นหมอที่ประเสริฐรักษาแม่สวัสดิ์ให้หายในพระนามของพระองค์ที่ได้มาชำระ ไถ่ของเราโดยการความเชื่อที่มาจากพระองค์ขอพระเจ้าเมตตาแต่ต้องสัมผัสรักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆจะหายโดยความเชื่อที่มาจากเราอย่าสงสัยในพระนามของพระองค์อย่าสงสัยในพระองค์ขอการรักษาและโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่มีในตัวเราจะหายไปในวันนี้ขอพระเจ้าเมตตาแม่สว่างวันนี้ลูกอธิษฐานทูลขอต่อพระองค์ด้วยความรักของพระองค์ที่มีต่อทุกคนในวันนี้ลูกอธิษฐานในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอบคุณพระเจ้า ฮาเลลูยามีไหมคะถ้าไม่มีเราก็ ถวายทรัพย์นะคะ เอาคุณพ่อเชิญค่ะ
ขอบคุณพระเจ้า เพราะว่าผมตอนเช้ามา มีแต่เขาโทรเขามาเป็นสายเขามา เอาสมุนไพร ไปให้เขา หลายหมู่บ้านก็บ่อยากไปดอกย่านรถ เพราะว่าเขาเฒ่ามาแล้วขับรถมันก็บ่ใกล้ถนัดปานใด มื้อเช้านี้ คันที่ว่าไปเขาก็โทรมานำกันเด้ออย่าไปเขา3-4หมู่บ้าน เขาเป็นความดันเบาหวานและคนก็เป็นฤทธิ์ดวง เขาว่าให้นำยาไว้ในถอพญายเขาว่าก็ขอบคุณพระเจ้าอยู่พระเจ้าเพิ่นบ่ให้เป็นหยังดอกพระเจ้าเพิ่นให้ร่างกายสมบูรณ์ดีอยู่ขอพระเจ้าอวยพรเด้อพี่น้องเลย อ้าวเดี๋ยวพี่น้องทุกคนผมจะอธิษฐานให้เพื่อพี่น้องทุกคนให้มีแต่ความสุขความเจริญสาธุการพระบิดาเจ้าสรรเสริญพระองค์ขอพระองค์ทรงนำพาเราเป็นคนบาปได้มอบฉันทะบาปให้กับพระองค์ขอพระองค์ทรงปกป้องและคุ้มครองพี่น้องทุกคนในวันนี้เป็นวันสะบาโตของพระเจ้าขอพระเจ้าจงขับสิ่งร้ายไปอย่าให้มารวิญญาณชั่วมาแอบแฝงในร่างกายของพี่น้องทุกคนเพราะว่าทุกคนเป็นลูกของพระองค์อยู่แล้วขอพระเจ้าจงขับสิ่งร้ายไปด้วยเดชของพระองค์ขอในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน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 ขอบคุณพระเจ้า อ้าว สิร้องเพลงอีกจักเพลง พระเยซู เราน้อมรับพระองค์ ประกาศพระองค์เป็นราชา สถิตที่นี้ท่ามกลางพวกเรา เรารักพระองค์นมัสการ นมัสการเป็นวิญญาณพระองค์ นมัสการเป็นวิญญาณพระองค์เชิญพระเยซูประทับที่นี้ อาเมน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 ขอบคุณพระเจ้า อ้าว ขอบคุณพระเจ้านะครับเด้อพี่น้องเฮามา ถวายเกียรติกับพระเจ้าละบัดนี้ ขอบคุณพระเจ้า
ใช่ใช่ ลองสไลด์ดู
เป็นที่พอพระทัย ถวายตัวให้พระองค์ ถูกรับใช้องค์พระราชา ลากายด้วยชีวิตเป็นที่พอพระทัย พระองค์ซื้อเราด้วยพระชน ขอทรงรักจึงไม่เสียดายประทานพระเยซู มาเป็นไถ่แก่เราแม้เรานั้นไม่สมควร จึงจะรักพระเมตตา องค์ พระนามพระองค์พระเจ้าของเรา
ฮาเลลูยาองค์พระไทยถวาย น้ำ
ข้าแต่พระเจ้าโดยพระคุณสองพระคุณที่เราทั้งหลายทุกคนได้มีโอกาส อธิษฐานเผื่อครั้งนี้ให้เกิดผลอย่างมากมายเกียรติและพระสิริเป็นของพระเจ้าและก็เป็นของทุกคนที่ได้มีโอกาสยื่นมือถวายใน ถุงถวายตู้ถวายในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าให้อาณาจักรให้พระพรพระเจ้ากลับคืนสู่ท้องพระคลังของพระองค์และให้ทุกคนที่มอบถวายนั้นได้รับพระพรเป็นพันเท่าทวีคูณไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไม่ว่าจะเป็นการดำรงชีวิตอยู่ไม่ว่าจะเป็นไปซ้ายไปขวาพระเจ้าจะปกป้องและอยู่ด้วยอยู่เสมอทุกคนจะมีชัยชนะทุกคนจะได้รับพระพรทุกวันเวลาด้วยกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
ฮาเลลูยา พี่น้องขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตที่ อุดมสมบูรณ์เอเมน วันนี้ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ตบมือกับพี่น้องที่ได้ข่าวว่าทำอาหารมาแบบเต็มโต๊ะ เอเมนไหมครับ อาจจะไม่ต้องเตรียมเย็นนี้ไม่ต้องรับประทานอะไรนะเขาเรียกไม่ต้องทำกับข้าวเลยนะครับหรือพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องทำเพราะว่าแค่อุ่นกินก็อาจจะไม่หมด เรามีพระพรมากมายมาแบ่งปันกันเอเมนไหมครับ เราเชื่อว่าเมื่อ เขาเรียกว่าอะไรครับ ถ้าวิญญาณของเรานั้นเติบโต พระเจ้าจะทรงอวยพรเรียกว่า จิตวิญญาณของเรา เอเมนไหมครับจิตใจของเราเนี่ยซึ่งเป็นสภาพของเนื้อหนังเนี่ย จะฟื้นฟูขึ้นและในที่สุดก็คือเรียกว่า ที่สุดแล้วเนี่ยจิตวิญญาณภายในเนี่ย เติบโตขึ้นร่างกายจะอุดมสมบูรณ์ขึ้น วันนี้ เรามานมัสการพระเจ้าเพื่อให้จิตวิญญาณของเราได้รับการฟื้นฟูเอเมน และเมื่อเราจิตวิญญาณเราได้รับการฟื้นฟูร่างกายเราก็ฟื้นฟู นะครับอิสราเอลเนี่ยพี่น้องที่รัก ถ้าอ่านพระคัมภีร์ยาวไปเรื่อยๆนะบอกว่าอิสราเอลเปรียบภาพเหมือนแกะหรือเหมือนหมูมากกว่ากัน อิสราเอลน่ะมีสภาพว่าถ้าอ่านพระคัมภีร์ไปมากๆเนี่ยตั้งแต่ปฐมกาล อพยพเลวีนิติกันดารวิถี เฉลยธรรมบัญญัติโยชวาเนี่ยอ่านไปอ่านมาอิสราเอลเหมือนแกะหรือเหมือนหมูใครบอกว่าเหมือนหมูยกมือขึ้น ใครบอกเหมือนแกะยกมือขึ้น โอ้แสดงว่า เสียงเหมือนหมูเนี่ยมีสองเสียงแต่ชนะแกะ ตบให้มือให้คนชนะหน่อย เขาบอกว่าคนน่ะ คือสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่พยายามแยกตัวเรียกตัวเองว่ามนุษย์ซึ่งไม่ใช่สัตว์ใช่ไหมครับ คนน่ะเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่ง ต้นไม้ก็เป็นชนิดหนึ่ง วัวควายหมูแกะแพะก็เป็น สิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งแต่คนให้ความจำกัดความว่าเขาเป็นสัตว์ฉันเป็นมนุษย์แต่แท้ที่จริงคือหายใจเหมือนกันไหมครับ หายใจเหมือนกันแสดงว่าถ้าเขาเป็นสัตว์เราก็เป็นสัตว์แต่แค่เรามีข้อจำกัดคือเรามีพัฒนาการ ไม่ใช่วิวัฒนาการนะเรามีพัฒนาการที่ดีกว่าเขาเฉยๆสามารถฝึกและเรียนรู้ได้ดีกว่าเขาสามารถสะสมความรู้จากรุ่นต่อรุ่นได้แม้กระทั่งความบาปก็ยังสะสมต่อๆกันไป ฮาเลลูยาทำไมบอกว่า อิสราเอลและคนที่เชื่อพระเจ้าเนี่ยบางครั้งเหมือนหมูเพราะอะไร เมื่อ รับการชำระแล้วสะอาดแล้วก็กลับไปทำบาปเหมือนเดิม เมื่อเจริญรุ่งเรืองขึ้นเพราะหลงพระพรมากมายก็ ลืม ซึ่งผู้ให้พรเห็นแต่พรซึ่งกั้นพระเจ้าไว้ไม่ให้เห็นนะครับอิสราเอลจึงทำบาปและโดยทั่วไปมนุษย์ก็เป็นอย่างนั้น